ในช่วงนี้ของเกม Monster Hunter Wilds นั้นก็ได้มี Events ใหม่สุดโหดได้เพิ่มเข้ามาในเกมนะครับ นั่นก็คือการปราบไอ้เจ้า Rey Dau แย้สายฟ้าเจ้าพ่อแห่งแผนที่ Windward Plains คนดีคนเดิม เพิ่มเติมคือในรอบนี้เนี่ยมันมาในรูปแบบของ Arch Temper หรือว่าร่างกรอบสีส้มนะครับ ซึ่งในตอนที่ผมรู้ว่ามันจะเข้ามาเนี่ยก็ไปนั่งไล่เช็ค loadout build ต่างๆ ที่เรา save เก็บเอาไว้ใช้งานนะครับ ผลปรากฏออกมาก็คือค่าต้านทานธาตุสายฟ้าของผม โอ้โห Thunder Res 1 Thunder Res 1โอ้โห-1โอ้โห1 -5โอ้โห-6โอ้ my god อันนี้-9คุณพระรอดไงวะเนี่ย ซึ่งจากการคาดเดาและคาดคะเนถึงเหตุการณ์ที่แย่ที่สุดในการต่อสู้กับไอ้เจ้าเรดาวส้ม ผมคิดว่า หากเราไม่หา build ใหม่มาสู้กับมันแล้วก็ผมน่าจะโดน one shot แบบ non-stop แน่ๆครับ เพราะฉะนั้นปรากฏการณ์รื้อคลังอาวุธและชุดป้องกันเพื่อเฟ้นหา build ใหม่เพื่อมาต่อต้านไอ้เจ้าเรดาวส้มจึงได้เริ่มขึ้น ผมได้ทำการเช็คอาวุธและชุดป้องกันที่ผมไล่ craft มาแทบทุกชนิดในคลังว่ามีชุดเซตไหนบ้างที่พอจะมีค่า Thunder Resistance ติดอยู่บ้าง และ skill ชุดเซตนั้นเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานประกอบเป็น build ได้ คือผมก็นั่งไล่ดูอยู่นานมากจนตาลายครับเพราะชุดที่ผมได้ craft ไว้เนี่ยมันมีแทบทุกเซตเลย เลื่อนไปเลื่อนมาเช็ค skill จนปวดหัวไปหมด จนมีน้องคนนึงนะครับมาสะกิดบอกผมว่า พี่ยังครับ มันกดหาชุดที่มี Lightning Resistance ได้นะครับพี่ ขอบคุณที่บอกครับ ซึ่งหลังจากที่เราได้เรียงชุดให้มีค่า Lightning Resistance อยู่ใกล้ๆกันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นครับ ซึ่งเอาเข้าจริงๆ ค่า Resistance ที่ได้จากชุดเกราะที่เราใส่เนี่ยมันได้น้อยมากๆนะ สูงสุดคือชิ้นละ 4 หน่วยครับ นั่นก็คือชุดเซ็ตของไอ้เจ้าตัวเรดาวเองนั่นแหละ แต่ skill ที่ได้จากชุดเซ็ตเนี่ยมันก็Latent Power โอเค ใช้งานยากไปสักนิดหนึ่งนะครับ จนในท้ายที่สุดเนี่ยผมก็ลดสเปคลงมาเอาค่า resistance ที่ต่ำลงมาหน่อยนั่นก็คือชิ้นละ 2 หน่วยครับ ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันก็มาจบลงที่เซตของเจ้าโซเชียที่ skill ค่อนข้างที่จะตรงกับที่เราต้องการครับผม ผมได้ตัดสินใจใช้ชุดเกราะของโซเชียทั้ง 5 ชิ้นที่ทำให้เราได้ค่า Thunder Resistance อยู่ที่ 10 หน่วย ซึ่งต่อให้ skill Element Absorption ทำงานเนี่ยผมก็จะได้ค่า Thunder Resistance อยู่ที่ 18 หน่วยครับ และการที่จะให้ skill นี้มันทำงานเนี่ยเราต้องโดนไอ้เจ้าเรดาวส้มมันทำ damage ธาตุใส่เราก่อนครับผม ซึ่งมันเสี่ยงเกินไปเยอะเลย ผมก็เลย play safe ยัด skill Thunder Resistance เข้าไปในเกราะอีก 3 เม็ดเพื่อให้ได้ค่าต้านทานธาตุสายฟ้าให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ ซึ่งมันทำให้ผมได้ค่า Thunder Resistance เนี่ยรวมแล้วเป็น 30 หน่วย น่าจะช่วยกัน damage ธาตุสายฟ้าได้ส่วนหนึ่งครับผม ซึ่งหลังจากที่จ้องมองค่าต้านทานธาตุสายฟ้าของเกราะที่เราบิวไว้สักพักหนึ่งนะครับผมก็นั่งคิดว่ามันน่าจะเพิ่มได้มากกว่านี้เนาะซึ่งณตอนนี้เนี่ยผมไม่สามารถเพิ่มค่าต้านทานธาตุด้วยการยัด Decoration Skill ลงไปในเกราะได้แล้วครับเราจึงต้องหาวิธีการเพิ่มค่าต้านทานธาตุรูปแบบอื่นแทน นั่นก็คือ buff จากค้อนขลุ่ยนั่นเอง หลังจากตัดสินใจได้แล้วนะครับผมก็เลยแวะเวียนไปคุยกับน้องเจมม่าสุดเซ็กซี่เพื่อสอบถามคุณน้องว่า น้องจ๋า มีค้อนขลุ่ยเด็ดๆมาแนะนำพี่ไหมจ๊ะ ซึ่งน้องเขาก็ชี้ไปที่ค้อนขลุ่ยอันนึงแล้วก็บอกว่า อันนี้เลยค่ะคุณพี่ของจินดาฮัทมีทั้ง buff เพิ่มค่าต้านทานธาตุสายฟ้า buff หลวงพ่อ Divine Protection และยังมี buff Recovery Speed ให้ด้วยนะคะ โอ้แม่เจ้ามันดีมากๆเลยจอร์ดผมก็เลยได้อาวุธรองเป็นค้อนขลุ่ยของเจ้าจินดาฮัทที่จะไว้ buff ก่อนเข้าไปซัดกับเรดาวส้มมาใช้งานครับผม ซึ่งหลังจากที่ผมสามารถแก้ปัญหาเรื่องค่า Thunder Resistance ได้แล้วนะครับ ก็เลยมาดูเรื่องที่สกิลที่เราจะใส่รวมไปถึงอาวุธที่จะใช้ในการต่อกรกับเจ้าเรดาวส้ม และนี่ก็คือสกิลทั้งหมดที่ผมเลือกมาใช้งานนั่นก็คือ Agitator 5 Weakness Exploit 5 Maximum Might 3 Thunder Resistance 3 นะครับ Elemental Absorption 3 Recovery Speed 2 Counter Strike 1 และก็ Coalescence 1 ครับ โดยสกิลที่ผมใส่จะได้ค่า Affinity อยู่ที่ 95%ถ้าสกิลทั้งหมดเปิดการทำงานครับ ซึ่งถือว่าค่อนข้างโอเคเลยแหละ แต่ด้วยการที่ผมใช้ Maximum Might มาช่วยเพิ่มค่า Affinity เพราะฉะนั้นเนี่ยอาวุธที่เราจะใช้จะต้องเป็นอาวุธที่แทบจะไม่ใช้ Stamina เลยครับ ผมเลยตัดสินใจเลือกอาวุธเป็นดาบใหญ่มาใช้งานครับผม เอาละบิวพร้อมแล้วอาวุธพร้อมแล้วแต่เรดาวส้มณวันที่ผมทำบิวนี้เนี่ยมันยังไม่มาให้เราล่าเพราะงั้นเราไป test ค่า Thunder Resistance กับไอ้เจ้าเรดาวม่วงก่อนแล้วกันครับ จากที่ไปลอง test นะครับ หลังจากที่ผมทำการใช้ค้อนขลุ่ย buff เพิ่มค่า Thunder Resistance ค่าต้านทานธาตุสายฟ้าของผมจะอยู่ที่ 37 หน่วย ซึ่งถือว่าเยอะมากๆครับ นอกจากนั้นนะครับไอ้เจ้าค้อนขลุ่ยของจินดาฮัทอันนี้เนี่ยยังมี buff หลวงพ่อ Divine Protection ทำให้เรามีโอกาสโดน damage เบาลงไปอีกนะครับ การที่ผมโดนไอ้เจ้าเรดาวม่วงเนี่ยซัดมาแต่ละทีเนี่ยเรียกได้ว่าโดนเบากว่า build ปกติที่เราใช้งานอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ต้องบอกว่า damage ที่เราโดนนะครับน้อยลงกว่า build ปกติที่ผมใช้เนี่ยเกือบครึ่งเลยนะครับผมไม่โดน one shot จากธาตุสายฟ้าใหญ่ที่มันชาร์จยิงแบบเต็มๆแล้วนะครับ damage จากการกวาดปีกเอาปีกทุบทุกอย่างโดนเบาลงแบบสุดๆเลยเรียกได้ว่า build นี้เนี่ยสู้กับเรดาวม่วงได้ง่ายมากๆ ถ้าไปเอาหน้าเข้าไปรับการโจมตีทุกดอกอย่างต่อเนื่องเนี่ยโอกาสที่เราจะตายเนี่ยต่ำมากเลยครับ นอกจากนั้นนะครับยังมีสกิล Super Recovery 2 ที่ได้จากการใส่ชุดเซตของโซเชีย 4 ชิ้นอีกบวกกับ buff Recovery Speed จากค้อนขลุ่ยของจินดาฮัทเรียกได้ว่าเลือดของเราเนี่ยเด้งแบบรัวๆแบบไม่พักเลยนะครับ ถ้าเล่นดีๆหน่อยเนี่ยเราแทบจะไม่มีวันตายเลยนะ ในการใช้ build นี้ในการสู้กับเจ้าเรดาวครับผม ซึ่ง build นี้นะครับถือว่าผลประกอบการเนี่ยเป็นที่น่าพอใจนะครับหวังว่าการที่ผมจะใช้เซตนี้เนี่ยไปซัดกับไอ้เจ้าเรดาวส้มในกิจกรรม จะช่วย save ชีวิตผมจากการโจมตีของเจ้าเรดาวส้มมันได้นะ
ターゲットだよ。勇気を振り絞れ。
あの地形、狩りに活用できるかも。有効活用、さすが。すごく怒ってる。気をつけて。飛んでけ、僕のブーメラン。別のエリアに移動するみたいだよ。役に立ちそうなもの置いておくね。
やったー、うまく分取りできたよ。僕に任せて。それ、回復。決め時だよ。あいつと目があった。
モンスターの落とし物をお忘れなく。
よし、僕も頑張るぞ。
治ってるみたい。もう一息だよ。やった。
爆弾を置いた。爆弾設置。
役に立ちそうなもの置いておくね。僕に任せて。回復。